ชุดการแสดง What do you want this Christmas ค่ะ ในวันคริสต์มาสก็จะมีของขวัญน้องๆก็ต้องการของขวัญ แต่เมื่อละครเมื่อสักครู่นี้ต้องการอะไรนะคะ เสรีภาพความสงบ
การความรัก สันติสุข
อ๋อค่ะ เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในวันคริสต์มาสนี่ถือเป็นเทศกาลแห่งการให้ค่ะ ถึงจะไม่ได้ของขวัญจากใครก็ได้ความรักจากพ่อแม่แน่นอนค่ะ วันนี้มาในธีมสีแดงนะคะพี่เจเจ ใส่หมวกกันทุกคนเลย มีทั้งซานตาคลอส มีนางฟ้าด้วยค่ะ มีพี่สุเกเนนี่นี่นี่คนนี้ <laughs> ชมพูเลย ปีกชมพูเลยนะคะ มีแซนตี้ด้วยนะคะ คุณก็ใส่หมวกแต่งตัวเป็นแซนตี้ก็มีซานตาคลอสค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ